ไหม กินอะไรอีกกินอะไรอีก เรียกเอาเรียกเอา อ๋อตอนนี้ให้เรียกนะครับเอาอะไรดี แล้ว ทันทันแดนทันทันแดนนำโดยพลายทองคำ นะฮะ พลายทองคำลุงศักดิ์มาแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ แดนแดนพลายสตัง นะฮะ ทันทันแดนเอาแล้วครับประจำการบุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ช้างเริ่มแล้ว แทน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  ต่อไปดาวมงคลดาวมงคล ช้างน้อยน่ารักนะฮะ ใส่บาตรก็น่ารักเมื่อเช้านี้ นะฮะ มาแล้ว นะฮะ เจ้าของช้างดีที่ใส่หมวกนะครับถ้าไม่ใส่หมวกก็คงไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นสตาง เพชรพันล้าน น้องบ่อพลอย แล้วก็ น้องกระมัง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  แล้วก็ สงกรานต์เย้ นี่คือบุฟเฟ่ช้าง โอ้โอ้โอ้เอาขายันเอาขายัน ไม่ให้เกาะหางนะครับ ใบบุญไม่ให้เกาะหางครับ เอาขายันนั่นแหละอย่ามาเกาะฉัน โอ้
อาหารช้าง มาเลี้ยงอาหารช้างตอนนี้ก็น้องช้างไปรับ
นี่ครับ โอ้โหความน่ารักของเพชรพันล้านเอ้า น้องสตางค์ไม่ยอมนะฮะอย่ามาเกาะฉัน <laughs> เอา อ๋อไปรูปหำมันเนาะ รูปหำ น้องใบบุญน้องใบบุญก็เลยไม่ยอมนะฮะโนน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  ยกขาขึ้นแล้ว นี่ครับ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อ เอาละครับน้องเพชรพันล้านไม่ยอมนะครับไม่อยู่เฉยครับตอนนี้ไปแย่บ่อพลอยแล้วไปทักทายบ่อพลอยเอารูปหน่อยรูปหน่อยรูปหน่อยรูปกันรูปกัน รูปกันทักทายกัน
ก็จะมีน้องสงกรานต์ด้วยนะครับผม
นี่ ทักทายกันแล้วครับตอนนี้ฮะ โอ้
พี่น้อง
นี่ฮะชาวช้าง
ที่เคารพรักทุกท่านครับ ณห้วงแห่งชุด
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นฟันน้ำนมนะฮะ งวงไม่อยู่เฉยครับ งวงไม่อยู่เฉยฮะตอนนี้ กำลังลูบอยู่
ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยไม่ขัดข้องทุกประการ บ้านนี้อยู่แล้วรวยบ้านนี้อยู่แล้วปลอดภัยครับ ญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับณขณะนี้ ได้ช่วงเวลาที่ ท่านวีรพลกับคุณสุมาวดีพร้อมกับครอบครัว ได้นำช้าง นะฮะจำนวน9เชือก ก่อนอื่นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับณขณะนี้ นะฮะท่าน วีรพลกับ คุณนายท่านอยู่ตรงไหนใครขอเรียนเชิญบริเวณตรงช้างหน่อยครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตท่านตรงนี้ก่อนที่จะนำเรียนญาติพี่น้องของพวกเราได้รู้
ตอนนี้เจ้าภาพ เรียกเจ้าภาพมา พบช้างนะฮะ ตอนนี้พายหนุ่มเสกยังไม่ออกมานะครับ เพราะว่าไปกินยาอยู่
ดีเจเอ้ย
เห็นเพิ่นว่า
เจ้ายศการผู้เฒ่า
ตาหมอ ไปกินยาเห็นว่างั้น
ขออนุญาตครับ
ไม่ได้เอายามา
ณขณะนี้ ท่าน วีรพล ท่านสุมาวดีครับบริเวณตรงนี้เลยท่าน
โอ้คุณบอกเจ้าภาพเพิ่น
เสียป๊อปครับตัวนี้เลยครับขออนุญาตตรงนี้เลยครับขออนุญาตทั้งสองท่านเลยครับขออนุญาตทั้งสองท่าน ขออนุญาตทั้งสองท่านเลยครับ ก่อนอื่นญาติพี่น้องของพวกเราครับณขณะนี้จะให้ท่าน วีรพลได้กล่าวขอบคุณญาติพี่น้องของพวกเรา
นี่ครับบุฟเฟ่ผลไม้ฮะ บุฟเฟ่ช้างเป็นแบบนี้ มาดูกัน มีข้าวโพดมีกล้วยมีหญ้า แตงโม มีอะไรทุกอย่างครบหมดเลย เพชรพันล้านก็อยู่นู้น โอ้โหเพชรพันล้านกินอะไรครับ ข้าวโพดนะฮะโอ้โห บ่อพลอยมาแล้ว
ต้องยกเว้นพ่อหนุ่มเสกนะคะมา ร่วม
โอ้โหนี่ฮะเพชรพันล้านอยู่คู่กับสงกรานต์นะฮะ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
กำลังหม่ำๆข้าวโพดนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะชอบข้าวโพดนะเนี่ย
ครับ
โอ้โห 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 เพชรพันล้านชอบข้าวโพดนะครับ ไม่เห็นจับเลยเห็นจับแต่ข้าวโพดนะ หมดไหมหมดไหม อาหารเยอะมาก ตอนนี้พระครูเพิ่นมาป้อนฮะมาป้อนช้าง เอาอะไรให้ช้าง แตงโม ข้าวโพด ให้พระอาจารย์ป้อนช้างนะ นี่ คนละคำคนละคำครับ โอ้โหพระอาจารย์ป้อนช้าง คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน อาจจะจับภาพได้ไม่ทั่วถึงทุกเชือกนะ เพราะว่า เยอะมาก คนเยอะมาก แน่นแรกทุกคนนะฮะ ถ้าเป็นถ่ายคลิปอย่างเดียวอาจจะได้อยู่ภาพไปมนเอา <laughs> นี่แบกขากล้องยาวเฟื้อยเลยครับ หนัก 3 กิโลขากล้องผม นะครับ ก็เลย เอาเท่าที่ได้นะครับติดภาพบรรยากาศเนาะ เบื้องหลังคนเอากันแล้วกันครับ ประมาณนี้ฮะบรรยากาศ เพชรสู้ๆนะครับ ส่วนราคา น่าจะดุนะ อ๋อเฮียเดย์ ไทยทิพย์ แม่ปู พ่อเสกไปไหนพ่อเสกอยู่นู่นครับไม่สบาย มาแล้วมาแล้วนู่นครับอยู่หลังครับ ตากล้องเยอะมากครับ
อิ่มแล้วด้วยใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อิ่มแต่เมื่อวานเลย แล้วกับแม่ก่อน
จะหมดไหมกับข้าววันนี้ จะหมดไหม กินอะไรอีกกินอะไรอีก เรียกเอาเรียกเอา อ๋อตอนนี้ให้เรียกนะครับเอาอะไรดี
เอาอะไรดีคะ
ข้าวโพด ข้าวโพดนะฮะ ชอบกินข้าวโพด เอาช้างดังๆมา9 เชือกครับเจ้าภาพสุดยอดมาก ไม่ธรรมดา กินอะไรครับกินอะไรครับกินอะไรครับข้าวโพด อ๋อขนุนขนุนขนุน ขนุนขนุนนะครับ โอ้โห ความน่ารักของเพชรพันล้านไม่ธรรมดา แน่ๆป้อนกันใหญ่เลย โอ้โห
บองจ้าบองจ้าบอกคนดีแล้วบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา บองจ้าบองจ้าบอกคนดีแล้วบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา อยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่า อยากเป็นแฟนกับอายแต่เขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนรักแท้เลยเห็นป่ะเธอแม่ฮักจนว่าสิ้นสาวอีสานเป็นคนรักแท้เลยเห็นป่ะเธอแม่ฮักจนว่าสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าคำแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเพลงเห็นกันเตอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นและได้เห็นและสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้ม น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นและได้เห็นและสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้ม ดินแดนมีเพลงเรากันตรึม น้องเห็นบ่าวอีสานเรากันตรึมอยากยอมพรึมพรึมเป็นภาษาเขมร ต้องมนเขาแล้วหรือนี่แหละหรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนเขาแล้วหรือนี่แหละหรือโดนของดีของเขาแน่แน่ จ้องตาเย็นซาถึงใจแท้ จ้องตาจะเต้นตึกตักแท้กับผู้บ่าวข้าแม่อีสานตาย
คนหักสัว อายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเฮา ก็รอดมาได้ หากอายหากหัวใจเจ้า แหงแห่งนานเท่าใดแห่งหัก อายหาก
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
หัวใจเจ้า เฮ
เอาครับทุกคนครับมาดูบรรยากาศการ
ในรอบนี้แล้วกันนะครับช่วงแรกของเราทีมงานรถแห่สายทองเมสิเกิดที่หนึ่งไปกับผลงานเพลงช้าๆก่อนแล้วกันนะ
ไลฟ์สดนะครับ ชม นะ